สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Jumped และเกม Flyff Universe ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตีบวก 3 ทั้งตัวครับ แล้วตีแล้วได้อะไรคุ้มไหม ต้องตียังไงไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นก็มารู้จักกับไอเทมที่ใช้ในการตีบวกทั้งหมดก่อนครับ อย่างแรกก็คือหินตีบวก เกมนี้ก็จะเป็นลูกเต๋าทั้ง 3 แบบครับ สีขาวบวก 1-5 บวกสีเหลือง บวก 6-10 แล้วก็สีเขียว ใช้บวกประดับ แล้วก็ใช้เจาะรูชุดครับ มันหาได้จากไหนก็ drop จาก monster ทั่วไปเลยครับ ตอนเราเก็บเลเวลอยู่ มันก็จะสุ่ม drop ออกมาทั้ง 3 อันเลย อย่างที่ 2 ก็จะเป็นแร่สำหรับการตีบวกครับ ก็จะได้จากเราต้องไปตีตัวแร่ในแต่ละเมืองครับ ชื่อก็จะแตกต่างกันออกไป โดยแร่ที่ใช้บวก1ถึง3เนี่ยมีอยู่ 2 แร่ครับ ก็คือแร่ Mineral แล้วก็ Eron ครับ โดยเราจะต้องไปตีตัวแร่เนี่ย damage ที่ได้เนี่ยผมคิดว่ามาจากการอัพ strength ครับ ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับอาวุธที่เราใส่ เพราะฉะนั้นเลเวลน้อยก็สามารถตีได้ครับ ถ้าเรามี strength ที่เยอะพอครับ มันก็จะไม่ตีเรากลับด้วยนะครับ ก็จะสบายมากเลย แล้วเมื่อตัวแร่ตายเนี่ย เราจะต้องใช้เครื่องดูดแร่ซึ่งหาได้จาก NPC General ครับ ตัวขายยา MP แล้วก็ FP ครับ ก็จะมีอยู่ในทุกๆเมืองเลย ถ้าใครพอจะมีกำลังนิดนึงก็ใช้ตัวดูดแร่ 750,000 ก็พอครับ มันจะดูดได้ตัวละ 66 อันต่อตัว แล้วก็ต่ำสุดก็จะมีอันละ 50,000 ก็มีครับ แต่ดูดได้น้อยสุดเลย แต่ว่าเราไม่ได้ไปดูดแร่ขายอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันไม่มีปัญหาในการใช้งาน เราก็แค่ไปเน้นจำนวนในการตีตัวแร่เนี่ยให้เยอะๆ ก็พอที่จะเก็บได้แล้วครับ เพราะว่าตีบวก 1-3 เนี่ยใช้ไม่เยอะเลย ใช้แค่ประมาณ 60 ก้อนครับต่อ 1 ชนิด แล้วตัวแร่ตัวไหนอยู่เมืองอะไรบ้าง แร่ก็จะมีทั้งหมด 4 ชนิดครับ โดยเมืองแรกเนี่ยฟาเลียนเนี่ยก็จะมีตัวแร่เออร์ลอนครับ เมืองที่ 2 จะเป็นเซนต์มอร์นิ่งก็จะเป็นตัวแร่คาเซกครับ เกรดเลเวลที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นผมเรียกมันการ์เด้นเนาะจะเป็นตัวแร่เมนอลครับที่ใช้หลักๆ ก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อย่างน้อยต้องเลเวล 20 ครับ ต้องขี่พวกไม้กวาดคีย์บอร์ดไปถึงจะไปได้ เมืองที่ 4 ครับดาเคนก็จะเป็นตัวแร่กูรูครับ ก็จะเป็นอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า monster level ค่อนข้างสูง ถ้าเราไปตีแล้วเจอไอ้พวก monster ตัวแดงมาเนี่ยก็อาจจะขัดจังหวะเราแล้วเราจะตายได้ โอเค เมื่อรู้ว่าอะไรหาได้จากไหนแล้ว เราก็ไปเริ่มตีบวกกันเลยครับ โดยบวก1-3เนี่ย เมื่อแตกของจะไม่หายครับ ถ้าตีบวก4ขึ้นไป แตกปุ๊บก็คือหายเลยครับ เราจะต้องใส่ใบกันแตก ถ้าตีบวกของทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น S Protect ครับ ก็จะสามารถหาได้จาก Flyff Shop หรือว่าซื้อกับผู้เล่นทั่วไปได้เลย โดยการตีบวกเนี่ยเราจะต้องไปที่ NPC ตีชุดเกราะครับ ก็ จะอยู่ประจำทุกๆเมืองเลย จากนั้นเลือกหัวข้ออัปเกรดครับ แล้วก็ใส่ของที่ต้องการตีบวกเข้าไป พร้อมกับลูกเต๋าตามอัปเกรดที่เราจะตีครับ จากนั้นก็ มันจะบอกว่าการตีครั้งนี้ใช้อะไรบ้าง ใช้แร่อะไรบ้าง ตีบวกธรรมดากับตีบวกธาตุเนี่ยก็จะใช้แร่ไม่เหมือนกันด้วย ก็แนะนำว่าให้มาดูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปหา เมื่อแร่ของเราพร้อมแล้วเนี่ยก็ใส่แล้วก็กดตีบวกได้เลย มันก็จะมีโอกาสสำเร็จขึ้นให้ดูนะครับว่าตีบวกครั้งนี้โอกาสสำเร็จเท่าไหร่ โอเค เมื่อเราตีบวก 3 ชุดทั้งหมด 4 ชิ้นได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้เอฟเฟกต์สีฟ้าๆครับขึ้นมาตรงไหล่ด้วยสำหรับอาวุธเนี่ยก็จะ เมื่อตีเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นตามแต่การตีบวกของมัน สมมติตีบวก2เนี่ยก็จะเป็นสีเขียว บวก3ก็สีฟ้าอะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับชุดเนี่ยเมื่อตีบวก3ครบทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ status พิเศษเพิ่มด้วยครับ ก็คือ เพิ่มฮิต5แล้วก็บล็อก3ยิ่งบวกสูงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะครับ อย่างเช่น ถ้าเราบวก 5 ทั้งชุดก็จะได้เป็นฮิตบวก 10บล็อกบวก3 Max HP เพิ่ม 5% แล้วก็ All Stat บวก 1 ครับ แนะนำว่าถ้าเราจะตีบวกเนี่ยเริ่มจากตอนชุดเซตเลเวล30 ครับ แล้วค่อยตี ก็ไปหาที่เขาบวก 1 บวก 2 แต่ว่าราคาถูกๆเนี่ยเอามาก็จะประหยัดค่าตีขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าหินตีบวกเนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 350,000 ถึง 400,000 500,000 เลย ก็ตีครั้งหนึ่งเนี่ยแพงมาก โอเคครับ ก็อย่าลืมว่าตีบวก 4 ขึ้นไป ไม่ว่าจะตีบวกธรรมดาหรือว่าตีท่าเนี่ย เมื่อแตกของจะหายไปครับ ก็ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ใส่ใบกันแตกก็จะช่วยได้เยอะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ